กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกม Asphalt 9 ครับ เป็นเกมแนวแข่งรถนะครับ เรามาเล่นเกมแนวแข่งรถกันบ้างครับ เกมแนวอื่นๆเราเล่นจน เบื่อครับ ไปกันครับ เกมนี้ภาพสวยนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวก่อนจะไปแข่งรถเราก็ไปดูรถดีกว่า เกมนี้มีรถหลายแบบครับ ทั้ง หมวดซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ต คันนี้ ไม่ โคตรเท่ เฮ้ย บ้าน่ะ อันนี้ก็มีขั้นอะไร hypercar ขั้น S ขั้นสูงสุดเลย เอาคันไหนกันนี่ โอ้ คันใหม่มาก็เยอะอยู่นะ เฮ้ย แต่ทรงนี้ดิ อะไรครับเนี่ยอยู่ส่วนไหนของบนโลกนี้วะ ลัมโบกินี่ เฮ้ย โอ้ย เอฟเฟกต์ นะนี่ ว่าด่ะ แล้วถ้าเป็นรถที่เรามีก็ หรูที่สุดใช่ปะ แล้วว่าคันนี้ เฮ้ย แค่คันนี้ก็พอใจแล้วโอ้ย บ้านะ มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไปดีกว่า เริ่มเล่นกันเลย ตอนนี้ผมก็มาเล่นถึงอะไรด่าน2เส้นทางอยู่ ชัยชนะนะครับ เราก็เข้าสู่ด่าน เส้นทางรถงามนะครับที่ไคโรอียิปต์นะครับ ไปกันเลยครับไป มาแล้ว เฮ้ย เกิดการแข่งขันรถซุปเปอร์คาร์ ที่ไคโรอียิปต์ได้เริ่มขึ้นแล้ว เอาครับ เราก็นำมาเลย นำโดยอยู่ท้ายสุด ตีลังกาหมุนอาหารซะหน่อย โอ้ เกมนี้ภาพสวยมากครับ บอกให้ก่อนสวยสุดๆ มาดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยตัวกระตุกอะคิดดู เกินไปนะ เกินไปนะ มันดำเราไปแล้ว เราต้องตามให้ทันในตัดหมุนทำลายค่าสื่อ อุ้ยอุ้ยอะไรนักวะเนี่ย ตรงไปเลย ฟิว เอา ดิฟดิฟดิฟ อ่ะจะชนมันท่านหน่อยไม่ได้ ทาง ทำไมถนน วะเนี่ย ถนนพังอีกโอ้ดีดีมากเลย มา ทำลายพี่ไว้น้องเฮ้ยเราอยู่ที่สองเฮ้ย เราต้องที่หนึ่งดิ หมุนโชว์หมุนโชว์ตัวเขาไปกันแล้ว มาทางนี้ก็ได้วะ มา เฮ้ยเราที่หนึ่งมันไปไหนวะชนไม่เลยชน ไม่ได้เอาพัง โอ้ที่หนึ่งนำโดเลย ไม่นะ เราจะยอมทำไม เราจะยอมไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน มา เราที่หนึ่งเหรออ่ะ ต้องโชว์ใช่หน่อยแบบตีลังกา เอาทีหนึ่ง ดิฟดิฟดิฟนี่อีด เข้าพีระมิดกันเถอะ มันจะได้มันโอ้ยเราดำโหนเลยนี่หว่า ก็รถเรามันแรง รถเรามันเทพอยู่แล้วอ่ะ หมุนโชว์หมุนโชว์ไม่อยากเข้าใจเลยอ่ะ ชนะนะครับ ไปกันต่อเลยครับไปก็ลอยนะครับแต่ดาเจนบิ๊กเวย์อเมริกา เราก็ไปเกาะต้องมนกันเถอะ เอารถคันไหนไปคันเดิมแล้วกันนะ เขามาบังคับให้คันนี้อ่ะ คันเรามันแรงอยู่แล้วเอาเก็บมาเยอะ มาแล้ว 3 2 1 ไป เฮ้ยแขกสี่คันเว้ย สี่คันว่ะโอ้ยมันสวยขนาดนี้อุ้ย มาดิฟดิฟดิฟโชว์อ่ะครับ ดิฟชนมันไปเลย ตีลังกาโชว์หน่อยเว้ย มันไปแล้วไปกันเลย โอ้ยดิฟดิฟโอ้ยฝน สมจริงไม่ขนาดไหนก็มาเลยครับ มาชนเลย ตายไปไม่รอด เอาเราไปกดลง ต้องลงแบบเท่ๆ แต่เราก็ที่สองเว้ยที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว มา ตรง แบบไม่ขาดลอยนะ เก็บในตับ มาทางนี้ดีกว่า <laughs> เส้นชัยอยู่นี่โอ้ยอยากเบรกจังเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยไม่อยากไปต่อเลยอ่ะ ไม่อยากไปต่อเลยอะครับขนาดนี้แต่ก็แรงนะ ไปกันเลย ไม่เกวย 3 2 1 ไปกันเลย ดิฟโชดิฟโชดิฟโช ไป สนามมันชันเดี๋ยวมันแซงง่ายด่านนี้เราต้องรีบไปรีบขี่รีบไปมันแซงเราไปแล้วเราต้องไปที่หนึ่งเว้ย เอ้ย เอ้ยมันกล้าว่ะ มันกล้าว่ะไอ้นี่ เฮ้ย แต่กูได้กูไปละที่หนึ่งใช่ป่ะที่หนึ่ง พื้นที่รกร้าง ไปกันเลย อุ้ยสนามยาวเอียดอันเนี้ย 2 3 2 1 เราคาสินี้เหรอวะ อ้าว เฮ้ยลืมดูเลย จะไปไหนอ่ะอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว ดิฟดิฟดิฟอีท มา ปุ๊บ เราก็ที่สามละโชว์ฉันหน่อย โชว์ฉันหน่อยจะเป็นไรอ่ะ โชว์ความเทพของเรา รถเรามันแรง ไป กันเลย ลงสู่ข้างล่างอย่างเท่ๆ เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ มันแซงเราไปแล้ว เราอย่ายอมแพ้มัน เราอย่ายอมแพ้มัน โอ้โหทำไมมันกระเด็น กระดอนขนาดนั้นวะ มันต้อง เราต้องต่อต้านมันเว้ยชนมันเลย ไม่คัน ไม่คัน คิปเปอร์คิว เก็บ3อ้าวอยู่ดีรถคันนั้นก็หาย ไม่คัน ทำไมอ่ะ อ้าวจะแซงเราไปหรอ ดูพี่ดิฟนะดูพี่ดิฟนะเฮ้ย มา เอาฝนตก มา เฮ้ยมันก็ยังแซงเราอยู่ ไม่ได้อะไม่ได้อะไม่ได้อะพังวินาศ อะไรวะเนี่ย มันอยู่ที่5เลย มาเราจะไม่ยอมแพ้เว้ย มาสนามเลยครึ่งหนึ่งเฮ้ย เก็บกลางอากาศอีกหนึ่ง แซงไปแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ มาอยู่แล้ว แต่เราก็ยังอยู่ที่5นี่หว่า ไปกันต่ออีกไป ที่2แล้วเว้ยที่2เว้ย ที่1ที่เอา <laughs> เราได้ที่5มาเฉยเลย เฮ้ยที่อยู่ดีก็มาที่6ที่4แล้วที่4แล้ว ที่1มันแซงเราไปแล้ว เฮ้ยเราได้ที่2เฉยเลย <laughs> ไม่นะมันแซงเราไปแล้ว แล้วเรามันแรงแค่นี้เองเหรอวะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้านี่รถสวยของ บริษัทอะไรวะคุณว่าช่างมันเถอะไปแล้วกันบ๊ายบาย